ผมเปิดร้านนี้ เพื่อทำในสิ่งที่ผมรักทุกวัน นั่นก็คือกาแฟ
ไส้กรอกไข่ดาวที่นึงค่ะ
นี่มันเมนูกาแฟประเภทไหน ผมคงไม่ทำ ถ้าไม่ใช่เธอ
นับตั้งแต่วันนั้น วันที่เราได้พบกัน ที่ว่างในหัวใจ ก็มีเธอมาอยู่ในนั้น
ฉันมีหนึ่งคำนี้ ในทุกนาทีที่เลยผ่านหากไม่พูดไป คงล้นหัวใจพอดี คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
รับอะไรดีครับ
สเต็กหมูที่นึงค่ะ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไป
ไม่เห็นคนอื่นเขาสั่งอาหารกันเลยนะคะ
ที่จริงแล้ว ร้านผมขายแค่กาแฟครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตโต
บอกเธอด้วยรักคำโตโต
เบทาโกร